กาฬสินธุ์พบโรคใบด่างมันสำปะหลังระบาดกว่า สองพัน ไร่ เกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังในจังหวัดกาฬสินธุ์กำลังได้รับความเดือดร้อน จากภาวะฝนทิ้งช่วงส่งผลให้ไร่มันสำปะหลังขาดแคลนน้ำทยอยแห้งตาย และเกิดโรคใบด่างระบาด ซึ่งกำลังขยายวงกว้างสร้างความเสียหาย ให้กับผลผลิตขณะที่เกษตร จังหวัดระบุสาเหตุจากแมลงหวี่ขาวเป็นพาหะสำรวจเบื้องต้นพื้นที่ระบาด สองพัน ไร่แนะหากพบให้เร่งทำลาย ต้นเป็นโรคและแจ้งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรทันที วันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า จากการติดตามบรรยากาศ การประกอบอาชีพ ในฤดูแล้งของเกษตรกรชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ในกลุ่มปลูกมันสำปะหลังพบว่ากำลังประสบกับปัญหาฝนทิ้งช่วงอากาศร้อนจัดผืนดินแห้งต้นมันสำปะหลังทั้งที่กำลังเจริญเติบโตและกำลังสะสมอาหารสร้างหักมันใกล้เก็บผลผลิตเริ่มแห้งตายเป็นบริเวณกว้างขณะเดียวกันยังพบว่าเกิดการระบาดของโรคใบด่างที่กำลังขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆนายสันติภาพโทนหงสาเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่าปัญหาที่ส่งผลกระทบไร่มันสำปะหลังทั้งสองสาเหตุดังกล่าวนั้นสำหรับปรับความเสียหายจากภาวะฝนทิ้งช่วงคาดว่าคงจะไม่ได้รับความเสียหายมากนัก ไม่มีรายงานเข้ามาเนื่องจากมันสำปะหลังเป็นพืชที่ทนต่อสภาพอากาศที่ร้อนแล้งและไม่ต้องการน้ำมากที่น่าเป็นห่วงก็คือการระบาดของโรคใบด่างเพราะหากเกิดขึ้นแล้วควบคุมและแก้ไขยากจากข้อมูลการระบาดในช่วงนี้พบพื้นที่ระบาดประมาณ สองพัน ไร่มากสุด ในเขตอำเภอเมืองกาฬสินธุ์ เก้าร้อยยี่สิบ ไร่ในเขตอำเภอห้วยเม็ก หกร้อยสี่สิบสอง ไร่และอำเภอยางตลาด สองร้อยสิบเจ็ด ไร่อำเภอดอนจาน หนึ่งร้อยห้า ไร่ตามลำดับ ซึ่งในภาพรวมพื้นที่การระบาดของโรคใบด่างลดลงจากปีที่ผ่านมา นายสันติภาพกล่าวว่าโรคใบด่างมันสำปะหลังเป็นโรคอุบัติใหม่ ในประเทศไทย เกิดจากเชื้อไวรัส โดยมีแมลงหวี่ขาวเป็นพาหะจากข้อมูลพบครั้งแรกในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เริ่มระบาดเข้าไทยจากชายแดนเพื่อนบ้านจนถึงปัจจุบันก็ไม่สามารถควบคุมการระบาดได้และระบาดไปทั่วประเทศแล้ว หากเกษตรกรบอต้นมันสำปะหลังมีอาการของโรคใบด่างให้เร่งทำลายต้นเป็นโรคก่อนที่แมลงหวี่ขาวจะนำไปแพร่ยังต้นอื่นๆ โดยการบดสับต้นเป็นโรคใส่ ถุงดำมัดปากให้แน่นแล้วนำไปตากแดดจนกว่าต้นมันสำปะหลังจะตายหรือแจ้งเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่ทราบทันที นายสันติภาพกล่าวอีกว่าโรคใบด่างมันสำปะหลังเป็นโรคเข้าทำลายได้ทุกระยะการเติบโตและส่งผลกระทบทำให้ผลผลผลิตลดลง ยี่สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ โดยสาเหตุของโรคใบด่างมันสำปะหลังที่พบมีอยู่สองสาเหตุคือ หนึ่ง มาจากท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่เกษตรกรสั่งซื้อจากเอกชนและซื้อทางออนไลน์ซึ่งยังไม่ผ่านการรับรองจากหน่วยงานราชการและเป็นพันธุ์ที่ไม่ทนต่อโรคใบด่างและสองอีกสาเหตุคือแปลงมันสำปะหลังในพื้นที่เกิดการระบาดของโรคอยู่แล้วและมีแมลงปีขาวเป็นพาหะโรคจากแปลงที่ระบาดและกระจายไปยังแปลงมันสำปะหลังข้างเคียงจึงขอให้เกษตรกรเฝ้าระวังและป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในพื้นที่ปลูกมันสำปะหลังหากพบการบาดโรคใบด่างมันสำปะหลังให้แจ้งที่สำนักงานเกษตรอำเภอในพื้นที่โดยด่วนเพื่อจะได้ร่วมกันหาแนวทางป้องกันและกำจัดเพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายต่อไป สำหรับราคาซื้อขายหัวมันสดปัจจุบันอยู่ที่กิโลละสี่บาทตามคุณภาพแป้งทั้งนี้จังหวัดกาฬสินธุ์มีเกษตรกรลงทะเบียนปลูกมันสำปะหลังล่าสุดข้อมูล ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พื้นที่ทั้งหมด สามแสนห หกพันห้าร้อยเก้าสิบแปด ไร่เกษตรกร สามหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสาม ราย อย่างไรก็ตามในส่วนของการระบาดของโรคใบด่างมันสำปะหลังได้สั่งการ ให้สำนักงานเกษตร ทั้ง สิบแปด อำเภอเร่งลงพื้นที่สำรวจข้อมูลการระบาดที่ชัดเจน ส่วนแนวทางการป้องกันเบื้องต้นได้สร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกรทุกรูปแบบ ทั้งการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆ จัดการอบรมประชุมงานรณรงค์วิทยุหอกระจายข่าวหมู่บ้าน รวมทั้งให้นักวิชาการเกษตรที่รับผิดชอบแต่ละตำบลลงพื้นที่ทำความเข้าใจกับพี่น้องเกษตรกรอย่างใกล้ชิดอีกด้วย
สำหรับพื้นที่ส่งเสริมการปลูกมันสำปะหลังของจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับ ซึ่งจากการขึ้นทะเบียนนะครับของสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์ ปีนี้มีพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังนะครับ ขึ้นทะเบียนไว้กับสำนักงานเกษตรจังหวัดสำนักงานเกษตรอำเภอนะครับ สามหมื่นแปดพันแปดร้อย กว่ารายนะครับ พื้นที่ปลูก สามแสนหก พันห้าร้อย เก้าสิบ ไร่นะครับ ซึ่ง ในเรื่องของสถานการณ์ การระบาดนะครับของโรคใบด่างมันสำปะหลังนะครับ ซึ่งเป็นสาเหตุมาจากเชื้อไวรัสนะครับ โดย มีแมลงหวี่ ขาวนะครับ เป็นพาหะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือติดมากับท่อนพันธุ์นะครับ สถานการณ์ของจังหวัดกาฬสินธุ์เรานะครับ ซึ่งทางสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์โดยกลุ่มอารักขาพืช ก็ได้ดำเนินการสำรวจนะครับ โดยมอบหมายให้ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเป็นผู้ดำเนินการสำรวจในพื้นที่ แล้วก็มีการรายงานเข้ามายังสำนักงานเกษตรจังหวัด ทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็จังหวัดก็จะรวบรวมส่งให้ที่กรมส่งเสริมการเกษตรนะครับ ซึ่งจากสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ก็มีตัวเลขรายงานเข้ามาอยู่ประมาณ สองพัน ไร่นะครับ เป็นพื้นอยากฝากไปยังพี่น้องเกษตรกรชาวสวนมันสำปะหลังชาวไร่มันสำปะหลังนะครับ ทุกท่าน ได้ช่วยให้ข้อมูลได้ได้ช่วยชี้เป้าพื้นที่ระบาด ของโรคใบด่างมันสำปะหลังในพื้นที่กาฬสินธุ์ของเรานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังของเรานะครับ เพราะว่าหากพบพื้นที่ระบาดทางเจ้าหน้าที่ก็จะได้เข้าไปดำเนินการ ชี้แจงทำความเข้าใจแล้วก็ดำเนินการในการที่จะป้องกันไม่ให้มีการระบาด ขยายพื้นที่ไปยังแปลงมันสำปะหลังของพี่น้องเกษตรกรแล้วก็เกษตรกรรายอื่น ซึ่งอันนั้นน่ะจะเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุดที่จะส่งผลกระทบ ต่อ ไร่มันสำปะหลังของพี่น้องต่ออาชีพของพี่น้องแล้วก็ต่อรายได้ที่ที่เกิดขึ้นนะครับ